สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Around Ing Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ <laughs> ทำอะไรวะ วันนี้ก็อยู่กับพี่เตี่ยนะครับ แล้วก็พี่เซฟเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีน้องน้องผมเข้ามาคนหนึ่งนะครับ เป็นน้องชายผมเองนะครับ
สวัสดีครับ
อ่า ก็จากใน part ที่แล้วนะครับ ที่เราทำฟาร์มกันไว้นะทุกคน ตอนนี้ทุกคนเห็นไหม มันโตจนผมสามารถเอามาขยายเพิ่มได้แล้วนะทุกคน จนมันจะสุดแล้วนะครับ ผมก็ขยายไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะทุกคน จนตอนนี้ผมก็มีอาหารกินบ้างนะครับ เป็นแตงโมนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ปลาอันนี้คือพี่เจเขาไปตกมานะครับ แล้วก็เผามาให้นะครับ จาก part ที่แล้วทุกคนที่ผมสัญญาไว้ว่าผมจะมาทำห้องนอนใช่ไหม ผมจะมาทำ
ใช่
part นี้นะครับ ทุกคน เพราะว่าทุกคนดูดิ <laughs> ผมนอนกันอย่างเงี้ยทุกคน สามคนเรียงกันนะ แต่เดี๋ยววันนี้มีสมาชิกใหม่เพิ่มมาก็จะให้น้องเขาไปหาเตียงมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำห้องนอนกันเลยนะทุกคน อาจจะเจาะสักตรงไหนดีวะ สักตรงนี้แล้วกันทุกคน เดี๋ยวผมจะเจาะเป็นห้องไปนะ โอเคผมจะเริ่มเลยนะครับ โอเค อ้าว
โอ้ย
<laughs> วิ่งวิ่งผ่านหน้าไม้ ไม่ใช่หน้าไม้สิ หน้าขวาน เออ ผมก็จะเจาะไปเรื่อยนะครับทุกคน เราจะทำเป็นห้องเล็กๆ หรือทำเป็นห้องกว้างๆไปเลยอะ
เอาแบบทางเขา
<laughs> เอาไปทำอะไรทั้งเขาวะ
เจาะออกขวานะอิง
ได้ครับ อืม ผมจะทำความกว้างสัก นี่แล้วกันทุกคน จะเอาแบบไม่ต้องติดกันมากทุกคน คือสี่คนผมจะให้มันมี วางเตียงหนึ่งแล้วก็เว้นวรรคหนึ่งบล็อก แล้วก็วางอีกเตียงหนึ่งนะทุกคน ไม่ให้มันติดกันนะครับ อันนี้ก็วรรคเตียงวรรคนะทุกคน แล้วก็วรรคอีก
เนี่ยเหมือนเหมือนห้องนักโทษอ่ะอันนี้เลย
ใช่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 
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้นเลยเพื่อน ก็ใช้นอนอย่างเดียวไม่ใช่หรอ เตียงไอห้องนอนในเกม Minecraft เนี่ย โอ้ย ดูทุกคนดูดู นอกจากมันจะไม่ช่วยขุดนะเนี่ย มันยัง โอเค โอเคครับ
<laughs>
มืดมากทุกคน ผมปักท็อตก่อนนะครับ โอ้ย
เซฟเทนะ
จะเทอีกเหรอ
ห้องนักโทษไงให้ให้อาหารดันตรายใช่ปะ
ให้ให้อาหารปลาหน่อย
โอ้ไม่ไม่ให้ออกมาเลยเหรอ บ้าบอ จะขุดเรื่อยๆนะครับทุกคน ขุดขุดไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ที่ผมวางหินไว้นะครับทุกคนผมกันผมนับมั่วนะทุกคนบางทีผมก็อองๆนะทุกคน เนี่ยผมก็จะขุดไปอีกแค่บล็อกเดียวนะ นี่เลยครับ โอเค
นี่คือเว้นได้ไหม
ก็เว้นไว้ไม่ให้เตียงมันติดกันไง แค่นี้ก็พอ อ้าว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 บางทางขุดอีกแล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มเปลี่ยนผนังกับโอ้พื้นห้องนะทุกคนอืมเอาขว้างแค่นี้ก็พอมั้งทุกคนเนอะ
ยี่สิบอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดกลับมาอีกทีตอนที่ผมเปลี่ยนผนังแล้วก็เพดานจนครบแล้วนะครับทุกคนจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม
บอกแล้วแม่งสร้าง แม่งสร้างคุก
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการตกแต่งห้องนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะทุกคนในห้องนี้ก็จะใช้ไม้เบิร์ดเป็นหลักนะทุกคนเพราะสีมันจะเป็นสีออกขาวๆทุกคนโทนสว่างนะครับแต่พื้นก็ใช้เป็น jungle นิดหน่อยทุกคนส่วนเตียงนี้ทุกคนไม่ต้องสงสัยเลยนะว่ามันเป็นเตียงของใครนะครับอย่างนี้ของไอพี่เซฟคนเดียวเท่านั้นนะครับผมเป็นอย่างนี้นะฮะตอนนี้นะทุกคนผมเจอปัญหาใหม่นะเนี่ยทุกคนดูดิดูดิช่องเก็บของมันเต็มแล้วทุกคนผมก็เลยให้พี่เซฟกับพี่เตี่ยแล้วก็น้องผมนะครับไปขุดห้องไว้นะนี่นะทุกคนเขากำลังขุดกันอ้าวสร้างอะไรวะเนี่ย
<laughs>
นี่ทุกคนเขาก็ขุดกันจะเสร็จแล้วนะผมก็กำหนดไว้แล้วนะว่าจะเอาห้องกันเท่าไหร่นะคุยกันเรียบร้อยนะครับก็คือจะเอาเป็นขนาดนี้ทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะผมว่าจะเอาพื้นเป็นอะไรดีนะ
น้ำไหม
<laughs>
เนี่ย
เอามาแปะทำไมเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนผมจะเอาพื้นเป็นอิฐบริกนะทุกคนนี่อย่างนี้นะแต่ไม่ใช่อย่างนี้ทุกคนจะเอาบริกมาวางนะทุกคนไม่ได้วางอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวเริ่มสร้างกันเลยนะทุกคนขอบริกนะครับมีอิฐมีมีมีบริกไหมโอ้
ปุ่มปุ่มนะ
มีนิดนึง
นิดนึงเหรอนิดนึงจริงปะเนี่ย
มันต้องเอาหินไปเผาก่อนอะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเผาก่อน
cobble อะ
เดี๋ยวเผาก่อน อืม อิฐหมดทุกคน มันไม่ได้หมดหรอก มันไม่มีนะทุกคน <laughs> ต้องเผาก่อนนะ
มันอิฐหรือมันเป็นหิน
ใช่เอาถังไปตักลาวาให้
ก็ เผา โอเค แต่ใช้ถ่านเผาไปแล้วสองอัน เอ้ย มีไม้อันหนึ่ง ได้ระบายอันหนึ่งก็ดี
ข้างนอกอยู่อ่ะ ข้างบน
อือฮึ ปึ๊บ โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นเตาเผามาขั้นกลางไว้นะทุกคน เพราะว่า เตาเผามันก็จะเป็นต้องใช้นะทุกคน เผาหิน เผาแร่อะไรพวกเนี้ย ก็ทำไว้เยอะเลยก็ไม่เสียหายนะครับ ผมก็จะเริ่มจากการเอาหินมาเยอะทุกคน
ไม่ด้วย
หิน หินเรามีเยอะมากทุกคน ไม่ต้องกลัวหมดเลย นี่นะครับ เรียงไปอย่างนี้นะครับ พรึบ โอเค ตอนนี้นะครับ พี่เซฟ แล้วก็พี่เตี่ยนะฮะ
อ่า
ได้ออก <laughs> ได้ออกไป ข้างนอกนะครับ ไปตักลาวานะครับ พี่เตี่ยไปตักลาวานะ พี่เซฟไม่รู้ไปไหนนะ แล้วก็น้องผมก็ ออกไปทำอะไรสักอย่างนะทุกคน
จุดไปจุติ
ไปจุติ <laughs> โอเค ผมจะเอา furnace นะทุกคน เตาเผานะ ไปวางไว้เลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาทุกคน โอเค ผมจะวาง กี่บล็อกดี สามบล็อกแล้วกันทุกคน มันสูงเกินไปนะ อย่างเงี้ย เนี่ยทุกคน ผมจะวางอย่างนี้นะครับ แล้วก็ โอเค คือผมจะวาง กล่องเก็บของทุกคน หกกล่องนะตรงเนี้ย แล้วก็เว้นไว้วางกล่องเก็บของนะทุกคน อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น จะว่าเป็นเสาก็ไม่ใช่ทุกคน แต่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นพื้นที่ว่างทุกคน ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ก็ปล่อยไว้งั้นนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันทุกคน อืม อย่างนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เหรอ โอเค เอาเข้านี้ก่อนนะทุกคน ฝั่งนี้เดี๋ยวค่อย มาคิดนะทุกคนว่าจะเอาอะไรมาวางบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้ผมจะไปดูหินก่อนนะครับ อืม อ้าว เตี่ยไปตักลาวามาแล้วเหรอ
เออไอเตาล่างสุด
โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อน อืม อืม ได้แค่นี้เองทุกคน
พี่อิงนี่ด้วย
มันจะพอทำพื้นไหมเนี่ย ฮะ อะไรครับ โอ้ thank you มากครับ อึ๊บ ผมวางเตาผิดนะทุกคน ที่จริงมันต้องวางขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ ผมวางผิดนะ เดี๋ยวผมจะไปขุดมันออกมาก่อนนะ นี่นะทุกคน ที่จริงตรงนี้มันต้องเป็นพื้นนะ ผมวางผิดนะครับ อืม อืม อ้าว หมด อ๋อ ยังมี โอ้ย วางไปเรื่อยนะครับทุกคน ให้มันเต็มเป็นพื้นห้องนะฮะ ผมก็ไม่รู้มันจะออกมาสวยไหมนะทุกคน ยังไม่เคยสร้างห้องเก็บของแล้วเอาบิกมาทำเป็นพื้นนะ ปกติผมก็จะใช้ไม้เนี่ยทุกคน ผมว่ามันสวยดีนะ อืม หมดพอดีนะครับ แล้วก็ได้ใหม่มาพอดีนะทุกคน อืม อืม มืดตื้อ
อิงเหล็กมันไปอยู่กับใครหมดแล้ววะเนี่ย
โอเค เหล็กเหรอ เหล็ก อยู่ในกล่องมั้ง
บ้าง
ในตัวไม่มีนะ น่าอยู่ในกล่อง อยู่ในกล่องล่าง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับผม
โอเค ไม่ต้องทำสโตนบริกแล้ว เสร็จหมดแล้ว ครบแล้ว นี่ อ่า ข้างบนนี้ คงไม่ได้ทำอะไรทุกคน เดี๋ยวก็อุดๆมันไว้นะครับ ทำอะไรอ่ะ อ๋อ โละเหรอ ไว้งี้เหรอ
ไม่รู้ไว้ยังไง
เปล่า มันตอนแรกมันเป็นหินไง
อ๋อ เอ้ย เดี๋ยวทำกล่องเก็บของข้างบนนี้ด้วยก็สวยดีนะ ใช่ไหม
ได้
เออ เดี๋ยวโละ เดี๋ยวโละทำกล่องด้วยดีกว่า เท่ดี เนี่ยทุกคนทำไปเรื่อยนะ ไอเดียมันจะโผล่มาเองนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปคิดด้นสด เอ้ย ไม่ต้องไปคิดนะ ไม่ต้องไปคิดไว้ก่อนเท่าไหร่นะทุกคน โอเคผมจะ ทำ pickaxe หน่อยนะทุกคน pickaxe ผมพังนะครับ โอเคแล้วก็ทำกล่องเก็บของด้วยนะครับ เอาไม้นี่ทุกคนมีเยอะ เอ้ย โอ้ลืมดูนะทุกคน เรามีไม้แพงเยอะมากนะผมจะเอาไม้แพงไปทำนะครับ โอเค วางอย่างเงี้ยทุกคน
เสร็จยัง
เอามาหกสิบสี่บล็อกกันทุกคนเพราะว่ามันมีเยอะอะ
ใกล้เสร็จยังเนี่ย
ใกล้แล้ว ใกล้หมดความอดทนแล้ว <laughs> โอเคทุกคนนี่เลยครับอู้ผมลืมเปลี่ยนข้างหลังทุกคนเปลี่ยนข้างหลังก่อนนะ
เออด้านหลังเอาเป็นอะไร
เอาเป็นบิกไหมอะบิกมีเยอะปะ หรือจะเอาเป็นไม้ เนี่ย
เออไม้ก็สวยนะอย่างเงี้ยสวยอย่างเงี้ยสวยอยู่
ใช่ไหมใช่ไหม
ได้ครับ
แต่ว่าด้านแต่ว่าด้านล่างต้องเป็นต้องเป็นอะไรเป็นบิกเหรอ
บิกก็ได้
หรือเป็นบิ๊ก
ทุกคนผมเอาไม้ก่อนนะ นี่ออกแบบมาสดๆเลยทุกคนไม่ได้ คิดวางแผนกันมาเท่าไหร่นะคิดมานิดหน่อยเองครับทุกคน โอเคผมจะเอาไม้ไปวางข้างหลังนะครับแล้วก็จะวางกล่องไปด้วยเลย อืม อืม ที่เหลือเดี๋ยวค่อยข้างบนเดี๋ยวค่อยจัดการนะทุกคนมัน ยากนะครับเดี๋ยวค่อยมาทำนะฮะเอาวางกล่องให้เสร็จก่อนนะครับ
พี่เซฟ พี่เซฟ พี่เซฟพี่เซฟ
ทำอะไรกันอยู่อะข้างนอกอะ โอ้โห ไปขุดอะไรกันมาวะเนี่ย โอ้ย
โยน
นั่นไงทุกคนผมว่าแล้ว อืม มันมืดนะทุกคนในห้องเนี่ยมันต้องปักท็อตหน่อยนะครับ ว่าแล้วก็ โอเค
ปักเสร็จแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
<laughs>
<laughs> ไม่น่าขอบคุณมันเลยทุกคน โอเคเปลี่ยนข้างหลังแล้วทุกคนมันจะได้สวยๆนะมองทะลุไปเนี่ยทุกคนตอนเนี้ยเห็นไหม มองทะลุไปเนี่ยมันจะได้ สวยๆนะทุกคน ทีนี้ผมก็จะ เอานี้เป็นไม้แล้วกันทุกคนสวยดีนะ อืม ผมจะทำข้างบนเป็นไม้นะทุกคน ไหนๆก็เอาไม้วางแล้วนะ รวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับ อ้าว ลืมไปฝั่งนู้นจะเอากล่องมาวางนี่ใช่ไหม งั้นเราก็ต้อง เปลี่ยนข้างบนด้วย จะได้สวยๆ ผมโดนแกล้งทุกคน ไปไหนกันหมดอ่ะ มาช่วยกันขุดหน่อยเด้
ทำนานอะ
ล่ะ อึ๊บ
ดีกว่า
อืม อย่างงี้นะทุกคน มันจะได้ โห ไม่รู้มันจะออกเป็นไงนะ เอาตรงนะฮะ แต่ก็ พยายามดูแล้วกันทุกคน อืม อ้าว ขึ้นไปเลยเหรอ <laughs> โอเค ทุกคนผมจะปักท็อตแล้วนะ นี่ครับทุกคน แล้วก็แปะ นี่นะครับ วรรคหนึ่งนะครับผม นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ผมก็จะทำการปิดแค่ ผมไม่ปิดแล้วกันทุกคน เหลือไว้สองร่อง เหลือไว้สองร่องนี่แหละ แล้วก็ฝั่งนี้นะ ผมจะปิดไปเลยนะครับทุกคน เพราะว่า แค่นี้ก็น่าจะพอต่อการเก็บของแล้วนะทุกคน เนี่ย สองฝั่งเนี้ย ส่วนฝั่งนี้ผมยังไม่ทำนะ เผื่ออนาคต อาจจะได้ขยายไปนะทุกคน เผื่อของมันเยอะขึ้นนะครับ นี่ เนี่ย สวยไหมทุกคน เออ ทุกคนว่าสวยหรือไม่สวยยังไง คอมเมนต์บอกได้นะทุกคน รอฟังนะครับ อืม จะเปลี่ยนข้างในด้วยทุกคนมันเห็นแล้วมัน ขัดลูกตาทุกคน โอเค อย่างนี้อ้าวไม่โดน อย่างนี้ไม่โดนอ้าวโดนแล้วทุกคน อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ปักทอดให้ความสว่างทุกคน โอเคครับผม ใครมีทอดเพิ่มไหมอ่ะ
มีไม่กี่อัน
เหรอโอเคไม่เป็นไร โอ้ขอบคุณครับ โอ้เยอะนั่นอ่ะ
อันเอาไหม
อึ๊บ อึ๊บ อืม โอเคเรียบร้อยนะทุกคน ตอนนี้พี่เตี๋ยก็ทำการเอากรอบรูปมาแปะนะทุกคนเพื่อจะบอกว่าในกล่องนั้นมีอะไรบ้างนะครับ มีสิ่งของประเภทไหนอยู่นะครับเวลาจะหยิบใช้จะได้ หาได้ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ เปลี่ยนฝั่งนี้ด้วยแล้วกันทุกคนมันจะได้สวยๆนะ นี่ อย่างนี้อย่างนี้โอเค ฝั่งนี้ด้วย อย่างนี้อย่างนี้ โอเค อืม นี่คือเตี่ยจัดหมวดหมู่เลยใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค ไม่มีของเลยทุกคน โอเควันนี้ก็ ทำห้องเก็บของกันเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วก็มีห้องนอนนะที่เสร็จแล้วนะ นี่นะครับ นี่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  เป็นไงทุกคนสวยไหม โอเคสำหรับวันนี้ผมว่าจะพอแค่นี้ก่อนนะทุกคนมันนานแล้วอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ต่อกัน part หน้านะครับ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Around Ing ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ